อ่อมน้องงัว ใส่อิหยังอะ เอาผักลงเลยบ่นี่
เดี๋ยวยกก่อน
อื ม มืดๆนิดนึงนะคะ ปิดฝาหม้อ อืม รอมันเดือดจ้ะรอมันเดือด โอ้โห ไก่กับพ่อไก่ค่ะพี่น้องมึง <laughs> ไก่กับพ่อไก่ ต้องหาอัน ไฟมาใส่บ่งนี้เลยนี่ยามหน้าฝนนี่เปียกเลยนี่ บ่เปียกจั่งใดมัน อันนี้เนาะ นี่ค่ะ ปิดทาให้มันเดือดก่อนนะจ๊ะ น้องงัวนะคะนี่ทุกคน ตำบักพริก บักพริกหัวสิงไคค่ะลงไปเดี๋ยวเราสิตามผักนะคะ อ่ะล้างผักก่อน ใส่ผักอิหยังแหน่ อ่ะ ใส่ผักบัวนะคะ โอ้ยฝาเพิ่นก็ได้ ใส่ผักบัวลงไปนะคะ ผักบัวผักซี่ หอม ปลาร้า เบิ่งปลาแดกค่ะ ปลาแดกบ่นี่ อ่ะ เปิดได้บ่บุ ตีนหนีบ <laughs> ตีนหนีบค่ะ เพราะเปิดบ่ได้เด้อต้องตีนหนีบบู๊ย หอมห่วยห่วย ป๊าด ปลาแดกอีหยังเนี่ย ตักตอนขึ้นมาเบิ่งดู บู๊ยพี่น้องกินกับส้ม บักม่วงเนาะ น้ำลายแตก
ยกออกเดี๋ยวใส่หม้อ
อันนี้ค่ะจะมาใส่หม้อ นี่พี่น้อง ใส่หม้อค่ะ นี่ โอ้ย อืม อ่าต้มน่องงัวต้มน่องงัว
ออมน่องงัว
โอ้ อ่อมน่องงัวค่ะ อ่อมน่องงัวบ่แม่นต้ม รอเดือดนะคะ
สิหากระปุกน้อยมาใส่ไว้อยู่
เอาแบบขวดเบิดเหรอเตี๋ย
ขวดมีอยู่อยากแกอยากใส่ตัวนี้หาขวดกระปุกน้อยมีอยู่หั่นสิมาแบ่งไว้เที่ยวบ่จังบ่ได้ยกรถถัง
อ๋อ เออ กระปุกน้อยๆกระปุกซ้ำนี่
เดี๋ยวมาอยู่มีอยู่เดี๋ยวเฮีย
โอ้ยไก่บินอยู่ทึมๆอยู่ทางพุ่น ไก่แจ้นะฮะ มันบินเข้ามาอยู่บ่แม่นี่ บินเข้ามาแล้วเนี่ย
บ่
เพราะว่ามันต่ำเด้
บ่เข้ามาแล้วมันสิเข้ามาได้มีแต่ไก่ไปพักอยู่หั่นแม่นึง มันสิเข้ามาได้
เพราะมันอะไรมันต่ำเด้อันนั้นน่ะ
แต่มันก็เข้าบ่ได้บ่เคยเข้า
บ่ อืม ล้างผักค่ะ ใส่ผัก อันนี้ผักบัว ผักบัว ผักอิหยังก่อน ผักอิหยังเกาะ
ผักซี่
เออ ผักบัว ผักซี่ค่ะ ล้างเอาใส่หอมๆ เบิ่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็มันกิน โอ้ย หมู่เอานั่นมาอยู่ในรถบ่ทันเอามา อันนี้
เอา
อืม เดี๋ยวเราก็สิล้างใส่หม้อนะคะ อืม ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้มันจะไฟร้อนนี่หุ่งแรง อืม อันนี้เอามาใส่หยังนี่
เอาชายเขาเนี่ยไปทิม
ป๊าดน้ำทรายเขาเพิ่นว่าเอาถิ้ม <laughs> น้ำทรายเขาแต่มื้อเช้าพู้นบ่นี่ โอ้ ถิ้มลงไปค่ะ
บ่เอามานำล่ะเอามาใส่ไว้มื้ออื่นก็บ่ได้ไปอันน่ะ
โอ้ย ตักเอาน้ำก่อนจ้ะ เอาคือมืดแท้ล่ะบัดนี้ มืดนิดนึงเด้อจ้ะ อึด ไฟหลอดนี่หุ่งแรง ตัดลงไปค่ะ นี่ อุ้ย คือใหญ่แท้ นี่ เดี๋ยวมันก็ยุบแม่นบ่ อุ้ย แกงใส่ปลาเด้แม่
แกง เหลือไหมอึดบ่
นี่จักอึดบ่เพิ่นว่าเดะ ปาดลงไปเลย หม้อเดือดก็ เอาอันนี้ใส่จ้ะ หอมแรง หอมมาก ซาวๆค่ะ ซาวๆ ควร ได้หม้องนี้จะแม่นโก้คักว่ะ
มีเงินก่อนหาเงินมา เอาบุญใส่
อ่า โก้โลกก ไป ผักอิหยังนี่ ผักอีตู่ ใส่ผักอีตู่นำบ่
อ้าวก็ใส่ตัว
ใส่ผักอีตู่นำเด้อจ้ะ อืม แกงบ่เป็นก็แกง <laughs>
ไว้ตู้มาในถุงน่ะบ่พอ
ถุงใด
ถุงสี
ในตู้เย็นบ่
เออ สีส้มๆน่ะ
มาจ้ะ ไปเบิ่งจ้ะ อยู่ในตู้เย็น โอ๊ย มืดมืดมืดมันออกมืด ไสวะ อยู่ไสอะ อือ ผักอีตู่ค่ะแม่น้อง อุ๊ย บักม่วง เราสิกินบักม่วง เดี๋ยวหาผักอีตู่ก่อน
อยู่บ่ถุงเขียวอยู่ล่างอยู่เทิงนั่น
ถุงเขียว
นั่นล่ะ
บ่แม่นเด้อันนี้มันผักอันนี้เด้นี่
จับออกมาเบิ่ง บ่แม่นมีถุงอีกถุงหนึงนั่น เออนั่นล่ะ
นี่บ่ ถุงเขียวๆเพิ่นว่าอู้ ถุงเซเว่นก็บ่ว่าเด้พี่น้องถุงสีเขียว
เอามาแม่ประกูดมานำ
ใบบักกูด ใส่ใบบักกูดนำจ้ะ ว่า ถุงเซเว่นถุงส้มๆ ใบบักกรูดใบบักกรูด อืม ล้างลงไปนะ หม้อเดือดแล้วบ่ หม้อเดือดแล้วมาเบิ่งจ้ะพี่น้องมาเบิ่ง อืมเดือดแล้วเด้เหลือแต่เอาผักลง เอาหัวลงก่อนนะคะ เพราะว่า เสียงไก่พี่น้อง อ่า มันฟัก ไก่แจ้ ไก่แจ้มันฟัก มี มีผักหยังเกาะผักกะแยงโอ๊ยบ่แม่น <laughs> ผักบัว ผักชีผักอีตู่นะคะใส่ลงไป หอมแท้แน่นอนจ้ะ โดยเชฟคุณแม่จัดให้นะคะ มาค่ะ เตรียมเอาลงหม้อเลยค่ะ อ่า พอเดือดแล้วเราก็จะเอาลงหม้อนะคะ นี่ นี่ อึ๊บลงไป ซิมเบิ่งบัดนี้ปรุงแล้วบ่นี่ นี่ชิมเบิ่งซิมเบิ่งแซ่บก็ยกออกยกออก คนๆค่ะ โอ้ยหอมหอม หอมผักอันอิหยังก่อนล่ะ อืม มืดนิดนึงนะคะ ใส่ ผงนัวของแซ่บ ในลงไปสองช้อน แซ่บแน่นอน อิหยังนั่น อิหยังนั่น
อืม
อ่าใส่ลงไป หนึ่งช้อน ใส่แค่นี้ค่ะเพราะว่าเราใส่ปลาแดกลงไปแล้ว ว้าย
ไก่พุ่นเนาะทั้งกะสีพุ่น
ไก่เบิ่งเด้อมันอยู่เทิงพู้น อ่า ชิมเบิ่งชิมเบิ่งแซ่บอยู่บ่ อ่า เป็นใดเป็นใด อ่า ปิดหม้อ
ไปจักหน่อย
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด รอเดือดค่ะ เดือดแล้วก็เอาเลยบัดนี้ ปรุง พู้นพี่น้องไก่อยู่เทิงหลังคา
แซ่บอีหลี
<laughs> ไก่อยู่เทิงหลังคาพู้น มันขึ้นไปจั่งใด นี่ รอหม้อเดือดนะคะ หม้อเดือดแล้วเราก็จะปรุงค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่ก็คือแล้วแล้วแล้วจ้ะ รอหม้อเดือดแล้วแล้วก็สิสุกทุกอย่างพร้อม พร้อมกินจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากเพจน้องหล่าแฟนเพจแหน่เด้อจ้าเด้อ